หายไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิป จริงๆไม่ได้ไปทำไหนนะครับ แอบไปนวดมา จะได้หายเกร็งหายเครียดนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีลุ้นมา แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ sound check เลยนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่หาดใหญ่แบบแย่มากๆเลยอะฝนแบบตกตลอดเลยฮะ นี่ยังรู้สึก เฮ้ย ตกอีกแล้วเหรอ อืมยังลงแบบเปาะแปะเปาะแปะอยู่เลยฮะ เลยยังไม่ได้ sound check เลยนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะฮะ หิวก็หิวด้วย เมื่อกี้แอบถามคนขับรถที่ขับมาส่งบอกว่ามีร้านข้าวแกงใต้นะฮะ อยู่แถวๆโรงแรม ชื่อร้านกันเองอะไรสักอย่าง เดี๋ยวว่าจะไปโดนซะหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวลองโทรตามเพื่อนดีกว่า ว่าจะหิวไปกินกันหรือเปล่านะฮะ คนอื่นไม่หิวไม่รู้ผมหิวมากเลย ไม่รับด้วย ฮัลโหล พี่ยาย กินข้าวกันไหม เอาจริงป่ะ ตายตายตายนี่ว่าจะเดินออกไปกินในหิวใช่ไหม โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมลอง ลอง ลองหาก่อน โอเคครับพี่ กินกันแล้ว งั้นผมต้องหาอะไรของผมกินเองแล้ว หิว